ช่วยกันช่วยกัน อันนี้ญาติโยมเจริญพรญาติโยมนี่แหละงานบุญ เทพื้น ช่วยกันเทพื้น สามัคคีกัน ดูการเทพื้น ทำบุญด้วยกัน ทำบุญด้วยกัน อายกปูนทำบุญด้วยกันญาติโยมสาธุสาธุ อาถือบอกเนี่ย ถือไป ถือบ่ต้องกดอย่างมัน บ่กลับนี้กลับนี้ สูง ไอ้แนมกล้องบ่ต้องแนมทั้งคน
ครับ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 
มาเอาบุญด้วยกันญาติโยม งานบุญสร้าง ช่วยร่วมแรงร่วมใจกัน เทพื้นเนี่ยเทพื้นศาลาเทพื้นศาลาที่มุงที่บังให้คนเฒ่าคนแก่ท่าน ให้คนเฒ่าคนแก่ท่านได้จำศีลปฏิบัติธรรม คนเฒ่าคนแก่ท่านได้จำศีลปฏิบัติธรรม ด้วยกัน ช่วงเข้าพรรษา เนี่ยยอดพระป่าของเฮียจีวร ยอดพระป่าของเฮียจีวร ในวันนี้ ยอดพระป่าของเฮียจีวรในวันนี้ 141,469 บาท ยอดพระป่าของทุกคนของญาติโยมทุกคน ที่เฮียจีวรเป็นสะพานบุญ เฮียจีวรเป็นตัวแทนของญาติโยมทุกคนทุกท่าน 141,469 บาท ยอดพระป่า สาธุอนุโมทนาบุญกับญาติโยมเนาะ อนุโมทนาบุญด้วยกัน สร้างที่ เรือนพักสร้างเรือนพักให้คนเฒ่าคนแก่มาจำศีลมาปฏิบัติธรรม ยอด พระป่า ยอดพระป่า 141,469 141,469 ยอดพระป่า มาช่วยกันมาช่วยกัน ถือว่าญาติโยมเนี่ยโยมผู้กำกับ เขยฝรั่งก็มา เขยฝรั่งก็มา เน็ตไอดอลเขยฝรั่ง โยมผู้กำกับ กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย กดไลค์หน่อยกดไลค์หน่อย เขยฝรั่ง เขยฝรั่งก็มา งานบุญงานบุญช่วยกัน วันนี้ถ้าไม่แล้วเสร็จ ไม่ให้กลับ บ่แล้วบ่ให้กลับ ต้องให้เสร็จ งานวันนี้ต้องให้เสร็จ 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 ฝรั่ง ดู โอยฝรั่ง มายกปูน เฮียจีวอนเขาอยู่บนรถอากาศร้อน อากาศร้อนมากวันนี้เฮียจีวอนอยู่บนรถ ก็เซฟเขา ช่วยกันช่วยกัน โม่ปูน วันนี้เอาให้เสร็จไม่เสร็จไม่ได้ เพราะว่า รถโม่ปูนเข้ามาไม่ได้ รถ ซีแพ็คเข้ามาไม่ได้เราต้องเทเอง รถซีแพ็คเข้าพื้นที่ไม่ได้ เราต้องเทเอง เนี่ย ร่วมด้วยช่วยกันร่วมแรงร่วมใจ ช่วยกัน วันนี้ต้องให้เสร็จโยมผู้กำกับด้วยผู้กำกับ พันตำรวจเอกเป็นผู้กำกับอยู่สภ.นิคมคำสร้อย บ่แล้วบ่ให้เมื่อใดผู้กำกับ บ่แล้วบ่ให้เมื่อ ต้องให้เสร็จ ฝรั่งด้วยฝรั่งด้วย เขยฝรั่ง เขยฝรั่ง บ่แล้วบ่ให้เมื่อบ่เปื้อนบ่ให้เมื่อ ทำทาเฮ็ดเปื้อนได้แม่ สุดยอดเลย การทำบุญทำกุศลเนี่ยได้บุญแบบ เนื้อได้บุญแบบเนื้อทั้งออกปัจจัยทั้งออกแรง ญาติโยมที่อยู่ทางบ้านที่ร่วมปัจจัยมาที่ร่วมทำบุญ ให้เฮียจีวรเป็นสะพานบุญทอดพระป่ามานี่ ว่าได้บุญคนละครึ่งกันเลยนะกับญาติโยมที่ออกแรงนี่ ถือว่าสุดยอดเลย ขออนุโมทนาบุญนะญาติโยมที่ ร่วม สร้างพระป่าด้วยกันทำบุญทอดพระป่าเพื่อสร้างเรือนที่พักนี่ เพื่อสร้างเรือนที่พัก เรือนที่พักให้ คนเฒ่าคนแก่ ที่มาจำศีลมาปฏิบัติธรรม ได้ใช้พื้นที่ในตรงนี้เป็นที่หลบฝนเป็นที่หลบฝน ห้องน้ำก็มีห้องน้ำก็มี อยู่ข้างห้องน้ำ มาต่อมาต่อ มาต่อผู้กำกับมาต่อเร็ว ใส่ผู้กำกับมือนี่ มาต่อผู้กำกับมาต่อเลย อย่าอู้อย่าอู้ อย่าอู้งานโยมคุณนาย อย่าอู้งาน มา อย่าอู้งาน มาเขาแถวใหม่ ใส่ผู้กำกับเลยบาทนี่มือนี่ วันนี้ เหงื่อออกเหงื่อออกแล้ว ไม่เสร็จไม่ให้กลับ ตักบ่ต้องตักหลายตักน้อยๆ ตักนิดเดียว ช่วยกันช่วยกันใครอยากได้บุญ ออกแรงไม่ไงยายทวด ตักแล้วบ่ หิวแล้วบ่ หิวแล้ว ยายทวดก็มา ยายทวดเฮียจีวรก็มา ก็ได้บุญทั้งกลางวันกลางคืน เราทำ ที่มุงที่บังให้ คนเฒ่าคนแก่ท่านได้ มา จำศีลมาปฏิบัติธรรม เนี่ย ถือว่าสุดยอด อนุโมทนาบุญ กับทุกคนทุกท่านญาติโยม ที่ได้ร่วมทำบุญมา ต่อยอดทำบุญทอดพระป่า ทุกบาททุกสตางค์เนี่ยญาติโยมก็โอนเงินเข้าบัญชีเรื่อยๆโอนเงินเข้าบัญชีเรื่อยๆก็จะได้รวบรวมปัจจัยจากบัญชีมาถวายท่านมาถวายท่านให้หมดเลย ไม่เก็บไว้แน่นอนไม่เก็บไว้ เราเป็นแค่สะพานบุญเฉยๆญาติโยมเอ้ย เราเป็นเพียงแค่สะพานบุญเฉยๆ เฮียจีวรบุญมากเลยบุญหนักเลย เฮียจีวรเขาเป็นตัวแทนของญาติโยม คนที่ได้บุญเต็มๆก็คือญาติโยมที่ร่วมทำบุญร่วมกันมา อนุโมทนาบุญสาธุสาธุ เนี่ย สุดยอดเลย เทพื้นเทพื้น บุญกุศล บ่หยุดบ่หยุด บ่หยุดกินโลดผู้กินไปกินโลด สลับกัน คนกินเขาก็ไปกิน สลับกันสลับกัน ห้ามหยุดห้ามหยุดไม่เสร็จไม่ให้เลิก ไม่เสร็จไม่ให้เลิก หิวข้าวแล้วบ่ผู้กำกับหิวข้าวยัง ผู้กำกับหิวข้าวยัง ห้ามหิว ห้ามหิวข้าว ผู้กำกับสภ.นิคมคำสร้อย ท่าน พิชวุฒิท่านพิชวุฒิ คุณโยมพิชวุฒิพันตำรวจ เอก พันตำรวจเอกพิชวุฒิท่านเป็นผู้กำกับสภ.นิคมคำสร้อยมุกดาหาร ท่านออกแรงสุดยอดเลย สุดยอดเลย ก็ ให้เทพื้น เนี่ย ญาติโยม ญาติทวดยายทวดยายทวดกินหยัง กินหยัง ฮะมาขนม ญาติทวด ได้ยกปูน้ำเขาบ่ล่ะ ยกอยู่บ่อยคือบ่เห็น อ้าย ค่ายข้ามหมากเราบ่กินน่ะ
แจกได้หรือยังโรงทานนี่มาเด้อผู้ใดอยากกินกระเพาะปลามาทั้งทีเด้อ
แจกเลยแจกเลย โรงทาน เนี่ยพระเดชพระคุณพระอาจารย์ท่านฉันเพลกันหมดทุกรูป ทุกนาม เฮียจีวรเขาก็อยู่บนรถ อยู่บนรถ ได้บุญกัน แจกเลยกระเพาะปลาแจกเลย พี่มาศาลาพี่ เอามาศาลาพี่ กระเพาะปลา กระเพาะปลาเฮียจีวร ดูผู้กำกับ กดไลค์หน่อยผู้กำกับ ผู้กำกับกดไลค์แน่ เฮ้ยผู้กำกับ เหงื่อออกยาห่าวอาจารย์บอกว่ายาห่าวที่แรก เมื่อยที่ละเพิ่น ไง ไปกินกระเพาะปลาเด้อ ไปกินกระเพาะปลากินข้าวก่อน กินข้าวก่อน ไปกินกระเพาะปลา ไป วันนี้ต้องให้แล้วเสร็จไม่เสร็จไม่ได้ ต้องให้แล้วเสร็จ ไปกินกระเพาะปลาไปกินกระเพาะปลาไป เป็นไงบ้าง โอเคโอเคไหม คือกันเหงื่อออกเลยฝรั่ง โอเค โอเค ลาดปูนเนี่ย เพิ่งได้แค่นี้ ต้องทำให้แล้วเสร็จ ต้องทำให้แล้วเสร็จวันนี้ ไม่เสร็จไม่กลับ พื้นที่กว้างอยู่ ช่วยกันช่วยกัน ญาติโยมออกแรงออกร่วมมือร่วมใจกัน ได้บุญได้กุศลด้วยกัน สาธุ เดี๋ยวมาไลฟ์ให้ดูใหม่เด้อสาธุสาธุ